คูณ6มา โอ้โห ไปครับ120แล้ว A มาไหมขอ A ตัวเดียวเลย A ตัวเดียวครับรอบนี้อุ้ย 1,900คนดูคนลุกเย็ดเค ได้อยู่ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของค่าย AMB นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ทุน 3,733.92 สตางค์นะครับผมก็ มาดูนะฮะวันนี้จะได้กำไรหรือเปล่าสำหรับเกมนี้นะฮะก็ ก่อนที่ไปเล่นกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะไป bet 20เลยแล้วกันนะครับผม มาปั่นไปก่อนเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เรื่อยๆกันไปนี่ครับผมชิวๆนะฮะ เอาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะ1 combo นะครับผม โอ้โห4 บาทจ่ายเยอะซะด้วย bet 20ลุยกันไปครับ แล้วคูณไปครับ1ทีครับ18 บาทนะท่านผู้ชม เอาแล้วฮะโบบะครับผม โบบะกันไปอีกครับผมคุณดู โอ้โห ไปกันเรื่อยๆครับท่านผู้ชมคูณ6ไป1ทีครับผมมาดูไหลต่อเป้า โอ้โหคอมโบเดียวเย็ดเค เฮ้ยหลังกระดานครับท่านผู้ชมยังไง scatter 3ตัว แล้วยังไงครับได้ลุ้นนะรอบนี้ one mode ครับ scatter ลงเป้า ถ้าลงนี่สวยเลยนะ แต่ A ยังมาสวยครับ AFK นะฮะ มาเถอะเพื่อน scatter นะฮะ1ตัวขอสักตัวไป เฮิบ ไม่มานะฮะ คูณอีก120ครับยังไงได้ลุ้นครับ ไม่ลงนะฮะโอ้โห236 บาทนะรางวัลใหญ่นะครับผมดู ลุย กันต่อครับผมลุยกันต่อนะฮะท่านผู้ชมอู้ scatter 3ตัวโอ้โหเปลี่ยนตัว Y เป็น scatter ได้ไหม <laughs> โอ้โห เจมาครับท่านผู้ชม ยังไงต่อนะครับผมท่านผู้ชม ซื้อฟรีเกมสักไม้ดีกว่ามั้ง 1,500 ไปเลยครับ1ไม้นี่ครับผมมันดูลุย นานเข้านะฮะ แต่ว่าซื้อก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าต้องรอลุ้นอีกทีนะฮะซื้อไปตั้ง 1,500 เพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะ เกลือนิดนึง ลุยครับผมลุย คูณ6มา โอ้โห ไปครับ120แล้ว A มาไหมขอ A ตัวเดียวเลย A ตัวเดียวครับรอบนี้อุ้ยอุ้ย 1,900 คนดูคนลุกเย็ดเค ได้อยู่ มาแบบนี้ก็สวยสิครับแลมโบ ได้เฉยเลยท่านผู้ชม เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะท่านผู้ชม เอาแล้วครับคูณ15รอบสุดท้ายขอปิดท้ายสวยๆหน่อยเร็ว คูณตั้ง21นะฮะแต่ว่าไม่มีตัวจ่ายเสียดายจัดเลยนะฮะก็ได้มาประมาณ กำไรประมาณ800นะครับผมคนดูซื้อไป 1,500 นะ ก็ได้อยู่คนดูนะฮะ ลองซื้อเบ็ดต่ำดูดิ750ครับท่านผู้ชม ถ้าซื้อรอบนี้ขอสวยๆแล้วกันนะฮะ ไปครับ เบ็ด10 บาทครับท่านผู้ชม ลาลาลา ลุย10ฟรี เปิดแรกมาก่อนครับ18 บาทนะฮะ โอ้โหเอน่าจะมานะเอแถวแรกมานี่โอ้ยคนดูเสียดายจัดเลย อุ้ยมีคูณด้วยคูณ15ไปแล้วด้วยนะฮะ แต่ตัวจ่ายยังไม่มีเลยเหลือ4ฟรีแล้วนะฮะโอ้โห นี่แหละเกมมันเกลือตรงนี้แหละท่านผู้ชม เอาล่ะนะฮะ60 บาท A ต่อครับ สวยครับ J มาต่อครับคนดูไม่มี Y เลยเหรอ โอ้โห120โอเคดอกนี้150ครับคนดู โอเคนะฮะก็ปิดท้ายกันไปนะฮะ ขาดทุนครับผม เดี๋ยวลองซื้อเบ็ดหนักดูแล้วกันคนดูเบ็ด40อยู่ที่จบที่ 3,000 50จบที่ 3,700 60จบที่ 4,500 เบ็ด50ครับ วัดดวง มาลุยกันทีเดียวเลยนะครับผม เอาแล้วครับผม อุ้ยขอดีๆนะ มีตัวแพงๆสักตัวไหม อุ้ย เอาดีเหลือ3ฟรีแล้ว โอ้เธอหวานเจี๊ยบ300อุ้ยมีตัวดีๆกว่านี้หรอ แพงๆอ่ะ คูณมาอย่างเดียว อุ้ย450ครับ เฮ้ยเบ็ด50นะเว้ยคนดู โอ้10แถวนี้ไม่มีโอ้โหเรียบร้อยดีครับรออะไรครับได้มา 1,100 โหเย็ดเค อะไรนะครับเนี่ย bet 20ซื้อ 1,500 ตังค์ไม่พอนะฮะ ก็กด bet 50เลยแล้วกันนะฮะมาเผื่อจ่ายนะ เคด้วยมาครับผมท่านผู้ชม60 บาท ให้ถึง 1,500 นะอย่าให้ถึง 1,500 ผมจะได้แบบว่าซื้อฟรีเกมมา ขอสวยๆได้ไหม เพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน bet 100ไปเลยดู ไปครับ ไม่แนะนำทำตามนะท่านผู้ชมนะฮะนานๆทีก็จะมีจ่ายนะ แต่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ไปกันต่อครับ bet 100รัวๆไปให้สุดแล้วหยุดที่ว่าได้กำไรเนี่ยฮะ scatter ขอสักหนึ่งตัวไปเพื่อนขอสวยๆเลยมา ลงสวยๆ scatter โอ้โหไม่มียัดแค่เป็นไปได้ไง อุตส่าห์มีโอกาสแล้วนะ โอ้โหแล้วดูจ่าย bet 100จ่าย20อ่ะ ไป ก็โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะคนดูนะเกม เกลือมากเลยนะฮะคนดูวันนี้โอ้โหไม่ปลื้มเลยวันนี้ <laughs> คลิปหน้าค่อยแก้มือกันใหม่ละกันสำหรับเกมนี้นะใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมสวัสดีครับ